สวัสดีค่ะคุณครู ดิฉันนางสาวกนกพันธ์มาสอนเลขที่สิบเจ็ด วันนี้จะมานำเสนอนิราศนรินทร์คำโคลง ร่ำรักร่ำเรืองร้างแรมนวลน่ารือ สนอสนั่นดินครวนคุ้นฟ้า สารสั่งพี่กำสวน แสนเสน่ห์ นุชเอ่ย ควรแม่ไว้ ต่างหน้า พี่พูนภายรัง คำอธิบายคำศัพท์และข้อความ กำสวนหมายถึงโศกเศร้า คร่ำครวญ ร้องไห้ เสนาะ หมายถึงน่าฟัง เพราะวังเวงใจ เสน่ห์หมายถึงลักษณะที่ชวนให้รัก ร่ำ หมายถึงพูด พูดซ้ำๆ พร่ำ พูนหมายถึงนู่น ต่างหมายถึงแทน เหมือน ฟ้า หมายถึงส่วนเบื้องบนที่มองเห็น ครอบแผ่นดิน นาฏหมายถึงนางรำ นางฟ้อนรำ ถอดคำประพันธ์ กวีพร่ำพูดถึงเรื่องความรัก ความอาลัยที่ต้องจากนาง เสียงสนั่น เสียงสนั่นดังสนั่นจากผืนแผ่น ถึงฟากฟ้า เปรียบเสมือนจดหมายฝากรัก คร่ำครวญจากพี่ถึงนางผู้เป็นที่รัก กวีขอฝากให้นาง ได้ดูต่างเมื่อยามห่างไกล วิเคราะห์คุณค่า คุณค่าวรรณศิลป์ ร่ำรักเรืองร้างแรมนวลน่ารือ เสนาะสนั่นดินครวน ครุ่นฟ้า สารสั่งพี่สวน พี่กำสวน แสนเสน่ห์นุชเอย ควรแม่ไว้ต่างหน้า พี่พูนภายหลัง สัมผัสพยัญชนะ นวล ครวญ สวน เสน่ห์ หน้า ด้านวรรณศิลป์ สัมผัสพยัญชนะ หมายถึงคำคล้องจองที่มีพยัญชนะตัวหลักเป็นตัวเดียวกัน แต่ผสมต่างกัน เช่น ร่ำรัก ร่ำเรืองร้าง แรมนวล น่ารือ โดยมี การเล่นเสียงพยัญชนะคำว่า ร่ำ รัก ร่ำ ร้าง ร่ำ เรือง ด้านวรรณศิลป์ ด้านอารมณ์ คือ ความรักที่มีความอาลัยอาวรณ์โศกเศร้าเสียใจที่ต้องจากนางผู้เป็นที่รัก คุณค่าด้านเนื้อหา เนื้อหากล่าวถึงความรัก ความอาลัยที่จากลานาง เปรียบเสมือนจดหมายฝากคำคำคร่ำครวญจากพี่ถึงผู้ถึงนางผู้เป็นที่รัก กวีขอฝากให้นางได้ดูต่างหน้าเมื่อยามห่างไกล ขอบคุณค่ะ